ตัวแม่ก็ขาย
เพราะมี แม่อยู่ที่ใหญ่กว่าที่สวนนี้อยู่
<laughs> อ๋อยัง
มีหลายไซส์อยู่ค่ะ
ครับ อย่างไซส์นี้พี่เปิดราคายังไง
25,000ค่ะ
25,000สีสดเลยเนาะพี่เนาะอ๋อพร้อมไปถ้าเกิดก็คือไปพร้อมกับหน่อเล็กๆเลยใช่ไหมพี่ คือไซส์นี้นี่คือ3,500ใช่ไหมพี่ อายุกี่นานพี่ไม่รู้อันนี้
หมายถึง
อายุเท่าไหร่นะพี่ตอน
มันเป็นไม้หน่อชำอะค่ะ อยู่ที่
อืม
การดูแลละมันไม่ได้เกี่ยวกับอายุเท่าไหร่ภูริว
ครับ อ๋อฟูริวภาษาญี่ปุ่นนะพี่ใช่ไหมที่เป็นภูระหว่างภู
เขาเรียกว่าภูแทรก
ภูแทรก ภูแทรกระหว่างภูเลย
ก็เลยไม่รู้ว่า
ต้นใหญ่นี่ขายเท่าไหร่พี่
อันไหนคะ
อันเนี้ยจูปิเตอร์
ต้นใหญ่อันนั้นได้30,000
30,000 บาทใช่ไหมพี่ ตรงนี้นะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เดียวเป็นตัวหน่อยคิดแต่พี่
ที่ฮานโนค่ะ
มิฮาโน
ใช่ค่ะ
2,500ใช่ไหมพี่ ประมาณสัก5 เซนได้เลยเนาะ อ๋อบางภูก็ไม่มีหนามแล้วเนาะแต่บางภูก็มีนิดๆหน่อย
ใช่ แก่คริสค่ะ
ๆแมมขนแกะแล้วก็คริส
ใช่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่เอ่ย
เออนั้นได้1,100ค่ะ
พันเดียว อันนี้
นั่นเป็นเอสโปตัวคริส
เอสโพทัวใช่ไหมพี่คริสด้วยเหรอพี่นี่บางทีผมก็แยกไม่ค่อยออกนะแต่ว่านี่คือขนยาวมากเลยเนาะ อ๋อนั้นตัวใหญ่ใช่ไหมพี่ ตัวเล็กนี่เท่าไหร่นะครับ1,500แล้วตัวใหญ่พี่
ตัวใหญ่3,500
อ๋อได้แบบคุ้มๆไปเลยเนาะ แยกได้เหมือนกันนะพี่ใช่ไหมนะ
แยกได้ค่ะ
ครับใหญ่เลย คนสวยเดี๋ยวมันคนสวยนะอันใหญ่เป็นคนสวยแข่งคอม้า1,500เออราคาประมาณนี้ อันนี้เท่าไหร่ประมาณ5 เซน5 เซน
อ่าได้ค่ะ
5 เซน เหมือนหนามดำเหรอพี่หนามดำบนหนามดำหนามม่วงหนามดำนะ
ต้องหนามดำ
ครับ1,500มีหลายอ๋อมี800ก็มีใช่ไหมพี่ มีหลายขนาด800นี่มันเหมือนกับหนามไม่ค่อยดำเท่าไหร่นะพี่
ค่ะ อ่าตัวนั้นเป็นหนามเหลือง
เป็นหนามเหลืองอ๋อคนละแบบกันนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่คือที่แบบ
ส่วนใหญ่ต้องน่าจะต้องเป็นส่วนใหญ่ต้องเป็นหนามดำ
หนามดำ แต่ได้ราคาดีนะ อย่างอันเล็กอย่างเงี้ยยังไงพี่
เออเล็กได้1,100ค่ะ
อืม เอาอันใหญ่เถอะเนาะผมว่านะ <laughs> เอาอันใหญ่เถอะคุ้มกว่าเยอะเลย
ใช่คุ้มกว่า
อืมครับช่องทางติดต่อไหนครับอันนี้คุณพี่อะไรครับ
เออแซนดี้ค่ะถ้ายังไงก็มา
พี่แซนดี้
พบกันที่ร้านได้นะคะที่จตุจักรตรงข้ามป้ายโครงการ12
แต่ตรงนี้คือโครงการ5ป่ะประมาณโครงการ5
ใช่ค่ะ จะอยู่ตรงป้ายข้ามป้ายโครงการ12เลยค่ะ
ตรงนี้นะพี่นะ
เออใช่ค่ะ
ปึ๊บตรงนี้หรือมีช่องทางติดต่อ
add ไลน์ส่วนตัวมาก็ได้นะคะแซนดี้แคคตัสค่ะ
ได้ครับ แซนดี้แคคตัสมีเพจอะไรไหมพี่
เพจก็คือแซนดี้แคคตัสเลย
ได้ครับ
ได้ค่ะหรือถ้าสนใจไง inbox หรือโทรติดต่อมาได้นะคะเบอร์
081ครับ
0816464831
831
ได้ค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับพี่แสนดี
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ